เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพุธที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ เรื่องวันนี้ ความจริงต้องตั้งใจจะพูดเมื่อ2 วันก่อน แต่ก็มีภารกิจ มาก ไม่สามารถแบ่งเวลามาได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องอื่นที่เห็นว่าสำคัญกว่า วันนี้ พอจะมีเวลาเป็นโอกาสที่สามารถจะนำมาเสนอ เพราะว่าผมมีความห่วงใยเป็นอย่างยิ่งครับ ในเรื่องที่เห็น ผู้ที่บวชเป็นภิกษุ แล้วไม่รู้ภาษีภาษาอะไรกันเลย กระทำการอาบัติ นับครั้งไม่ถ้วน จากการที่นำความคิดแบบเพศคฤหัสถ์ มาใช้แม้ตัวเองจะเปลี่ยนเพศไปแล้วเป็นเพศบรรพชิต ให้ความไม่รู้เหล่านี้แหละครับ จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอวิชชา ภาษาชาวบ้านก็ใช้คำว่าความโง่ ความโง่นี่แหละครับคือต้นกำเนิดของบาปกรรมทั้งปวงหรือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายที่ทุกคนกระทำ ไม่โง่ก็จะไม่โลภ ไม่โง่ก็จะไม่โกรธ อันนี้ก็คือรากของมัน เรียกว่าโมหะ ถ้าลองดูกรณีศึกษาคนชั่วช้าระดับโลกคือกังฉินทักษิณชินวัตรปัจจุบันนี้มันเป็นนักโทษเด็ดขาดชายซึ่งก็ใช้วิธีการฉ้อฉลต่างๆนานาหลบหลีกต่างๆเกี่ยวกับโทษทัณฑ์ทางโลกซึ่งก็เป็นเรื่องของมันนะครับมันคิดว่ามันประสบความสำเร็จมันไม่ต้องเข้าไปอยู่ในคุกในตารางมันมานอนสบายๆอยู่ที่ห้องรับรองจะเป็นที่โรงพยาบาลหรือที่บ้านของมันก็ยังไม่มีใครรู้มันก็คิดว่าฉันเนี่ยยิ่งใหญ่เหลือเกินจนลูกสาวของมันก็หลงผิดคิดว่ามันเป็นเทวดา ที่จริงน่ะมันโง่ครับ เพราะว่าถ้าไม่โง่ ก็จะไม่โลภ ไม่โง่ก็จะไม่คดโกงไม่โง่ก็จะไม่ทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวง ทำไมล่ะครับเพราะมันไม่รู้จักคำว่ากรรมและวิบากกรรมคือการกระทำวิบากคือผลของการกระทำนั้นๆมันนึกว่ามันหลบลอด คุกตารางในช่วงเวลานี้ไปได้แล้วมันจะลอยลำเพราะมันไม่รู้ว่ามันยังมีภพหน้า หลังจากที่มันหมดอายุขัยในภพนี้มันต้องไปปฏิสนธิใหม่อย่างแน่นอนคนอย่างมันนะไม่มีวันที่จะไม่ผุดไม่เกิดหรอกครับมันต้องผุดมันต้องเกิด แต่มันจะไปผุดมันจะไปเกิดที่ไหน ก็ต้องเป็นอบายภูมิเพราะว่าความชั่วของมันเนี่ยมากมายมหาศาลแก๊งคอลเซ็นเตอร์โกหกหลอกลวง ผู้คนได้ครั้งละ1คนในหนึ่งวันถึงมันจะขยันขนาดไหนมันก็หลอกลวงผู้คนไปได้ไม่เกิน50คน นี่เรียกว่าทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นโกหกตลอดวัน เต็มที่เลยให้มันเลย50คน ปีหนึ่ง365วันก็คูณเข้าไปเป็นจำนวนนับพันก็จริง แต่ไอ้ทักษิณชินวัตรมันโกงผู้คน70ล้านคน ท่านก็คิดดูปริมาณก็แล้วกันนะครับ call center หลอกคนได้เป็นหลักพัน แต่ทักษิณชินวัตรฉ้อโกงคนได้70ล้านและนี่ยังไม่รวมไปถึงต่างประเทศด้วย ท่านจะเห็นแล้วว่าระดับความชั่วของมันซึ่งก่อให้เกิดวิบากชั่วนั้นจะหนักหนาขนาดไหนเรื่องนี้มันไม่รู้ที่มันไม่รู้เพราะมันโง่ที่มันโง่ก็เพราะว่ามันไม่เคยรู้จักและไม่เคยศรัทธานับถือพุทธศาสนาเลย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าตกใจนะครับผู้ที่ไม่ใช่ชาวพุทธซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่นับถือศาสนาใดๆเนี่ยก็จะไม่รู้เรื่องนี้ผู้ที่นับถือพุทธจะกลัวมากครับ ในเรื่องการประกอบกรรม เน้นแต่กรรมชั่วเนี่ยจะต้องระมัดระวังแต่มันก็ระมัดระวังไม่ได้เพราะเป็นความเคยชินพวกเราทุกคนเนี่ยไม่สามารถถือศีลห้าได้ตลอดวันแล้วครับ อย่างเก่งนะครึ่งวันก็เรียกประเสริฐแล้วถ้าคนที่ไม่เคยฝึกมาก่อนเลย ไม่ใช่เรื่องหมูหมูอย่างที่ผู้คนมันนึกกันนะครับเพราะมันโง่ไงครับมันจึงไม่เข้าใจเช่นเดียวกันครับพวกที่มาบวชเป็นภิกษุเนี่ย ผมไม่ทราบจำนวนเท่าไหร่เพราะยังไม่มีใครทำวิจัยเรื่องนี้มาก่อนแต่ผมแน่ใจว่ามากมายมหาศาล ภิกษุในประเทศไทย 200,000 กว่ารูปจะมีผู้ที่นับถือพุทธศาสนาเนี่ย น่าจะไม่ถึงหมื่นรูปมั้งครับ นอกนั้นสวะทั้งนั้นบวชเรียนเลอะเทอะไปหมดเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร บางคนบอกว่าการบวชคือได้ขึ้นสวรรค์ พ่อแม่ก็ดีใจน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลที่ลูกชายมาบวชโดยที่ท่านเหล่านั้นก็ไม่รู้หรอกครับว่า ลูกของท่านที่มาบวชเนี่ยโอกาสจะไปนรกภูมิเนี่ยสูงกว่าไปสวรรค์มากมายมหาศาลนะครับ และอีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าชาวพุทธเนี่ยเขาไม่ได้หวังไปสวรรค์แล้วครับ นั่นในพวกพาพุทธาที่ไม่รู้ภาษาอยากจะไปเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าในสวรรค์เขามันโง่ไงครับ ชาวพุทธอ่ะไม่ได้มองสวรรค์ ไม่ได้มองเทวภูมิ ไม่ได้มองรูปภูมิไม่ได้มองอรูปภูมิหรอกครับ ชาวพุทธเรามองไปถึงนิพพานครับ สเวสวะข้างทางไม่สนใจหรอกครับ ปลายทางเป็นเชียงใหม่ เราจะไม่หวังไปแค่อยุธยาหรือสระบุรีหรอกครับพวกคนไม่รู้เรื่องมันก็บอกว่าเดี๋ยวฉันไปสระบุรีก็พอไม่ต้องถึงเชียงใหม่ แต่เชียงใหม่เป็นจุดหมายปลายทางเราไม่ได้สนใจสระบุรีนครสวรรค์อยุธยาหรอก ไร้สาระเราไม่แวะ เราจะไปที่เชียงใหม่เลยเช่นเดียวกันครับชาวพุทธเราไม่แวะเราไม่อยากเป็นเทวดาไม่อยากเป็นพรหม ไม่ว่าจะเป็นรูปพรหมหรืออรูปพรหม เราต้องการไปถึง นิพพานเท่านั้น สิ่งเหล่านี้ผู้ที่มาบวชเป็นภิกษุไม่รู้เรื่องหรอกครับดังนั้นเรื่องพระวินัย227ข้อเนี่ยจึงปล่อยปละละเลยกันมาก ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสอนอะไรใครหรอกครับที่ผมพูดในช่องนี้เพราะช่องนี้เป็นช่องของผม คนที่มาชมท่านก็มาเอง ผมไม่ได้ไปเชิญท่านมานะครับดังนั้นต้องเข้าใจด้วยอย่าหาว่าผมไปสอนเพราะว่าผมพูดในช่องของผมเท่านั้นเองอยากฟังก็ฟังอยากเชื่อก็เชื่อไม่อยากเชื่อก็อย่าไปเชื่ออยากด่าก็ด่าอยากทำอะไรก็ทำผมไม่ได้สนใจอะไรครับเพียงแต่ว่าผมอยากจะมา ให้ข้อมูลให้ท่านลองพิจารณาดูเพราะผมเนี่ยเจอภิกษุมากมายที่มาเรียนในมหาวิทยาลัย ทั้งตรีโทเอกนะครับสมัยก่อนเนี่ย30 กว่าปีก่อนผมก็สอนปริญญาตรีหลังจากนั้นก็ไม่มีแล้วครับไม่เคยสอนปริญญาตรีมาหลายสิบปีแล้วก็มาสอนเฉพาะปริญญาโทและปริญญาเอกก็เจอเหมือนกัน ห่มจีวรมาเรียน และนอกจากนี้ยังไม่พอเวลาฉันอาหารเพลก็ไปฉันร่วมโต๊ะกับพวกฆราวาสทั้งหลายทั้งมาตุคามทั้งสีกาต่างๆอยู่โต๊ะเดียวกันก็คือเป็นเพื่อนกันเพราะมันก็เด็กๆเหมือนกันแหละครับ อีตานี่ก็ห่มผ้าเหลืองมาเท่านั้นเองแต่ตัวเองก็ไม่มีความรู้อะไรเลย อันดับแรกนะครับภิกษุฉันอาหารรวมหมู่ไม่ได้ แต่ละรูปต้องฉัน เฉพาะของท่าน ไม่ใช่จับวงล้อมวงเหมือนวงหมูกระทะวงสุกี้อย่างที่พวกฆราวาสเขาทำกันไม่ได้ครับ และถ้าที่สำคัญก็คือไปนั่งโต๊ะเดียวกับมาตุคามเพราะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนอันนี้ก็อาบัติครับ ไม่รู้เมื่อไม่รู้ผมทำยังไงผมเจอผมก็เฉย อยู่ๆผมจะไปสอนท่านไม่ทำครับถ้าท่านไม่ขอให้ผมสอนผมไม่ทำ และถ้าขอให้ผมสอนต้องดูว่าเขาขอให้สอนอะไรเวลาเข้ามาเรียนวิชา Research Methodology ที่ผมสอนผมก็สอนเขาเฉพาะ Research Methodology ผมจะไม่สอนวิธีการปฏิบัติตัวหรอกถึงแม้ผมจะขัดหูขัดตาขนาดไหนก็ตามและผมรู้ดีว่าเขาเนี่ย ต้องไปอบายภูมิแน่นอนเพราะ ปลอมเป็นบรรพชิตโดยที่ตัวเองไม่มีความศรัทธา หลายๆครั้งผมก็เคยสอบถามบอกว่า บวชเป็นพระแล้วทำไมไม่เรียน ปริยัติธรรม ไม่เรียนคันถธุระ ไม่ทำวิปัสสนาธุระ ทำไมมาเรียน MBA มาเรียน DBA มาเรียนไมเคิลพอตเตอร์ฟิลิปคอตเลอร์มาเรียนทฤษฎีการส่งเสริมคุณภาพการบริการของพาราสุรามานของเบเนตทำไมมาเรียนทฤษฎีการเมืองของจางจารุโซ มันช่วยให้บรรลุพ้นไหมไม่ช่วยพวกนี้เป็นเดรัจฉานวิชารู้ไหมเดรัจฉานวิชาคืออะไร ไม่รู้ละโยม ก็ไม่รู้สิเองไม่เคยสนใจอะไรเลยนี่นา ก็ บวชเพราะว่าตัวเองเนี่ย ต้องการจะเอาดีทางโลกแต่ไปโกหกญาติโยม จึงไปบวชเป็นภิกษุการบวชเป็นภิกษุเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆจะเอาผ้าเหลืองมาห่ม มันมาพร้อมกับหน้าที่ด้วยนะครับ อยู่ๆเนี่ย เราไม่เอาอาหารไปให้ใครต่อใครทั่วบ้านทั่วเมืองกินฟรีๆหรอกครับแต่ทำไมญาติโยมเขาตักบาตรให้ภิกษุเพราะ ภิกษุไม่ใช่คนธรรมดา ภิกษุ คือผู้ที่ปรารถนาตนมาเป็นศิษย์ตถาคตต้องการที่จะหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารเข้าสู่นิพพาน ญาติโยมอย่างพวกเราอย่างผมอย่างท่าน ไม่มีโอกาสไม่มีวาสนาอย่างนั้น เราจึงอนุโมทนาต้องการส่งเสริมให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยไปสู่จุดหมายปลายทางที่ท่านต้องการเราถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่สูงสุดของความเป็นสัตว์เป็นมนุษย์นั่นก็คือนิพพานเราจึงนำภัตตาหารไปถวายเพื่อให้หล่อเลี้ยงร่างกายรักษาขันธ์ห้าของท่านเอาไว้ รักษาไว้ทำไมรักษาไว้เพื่อศึกษาและปฏิบัติธรรม จึงเห็นได้ว่าถ้าไม่บวชเป็นภิกษุ อยู่ๆเขาก็ไม่เอาของไปให้กินฟรีๆทุกวันทุกวันหรอก นี่คือ สิทธิที่ได้เหนือกว่าคนทั่วๆไป และผู้คนเขานำภัตตาหารมาถวายเพราะเขาเชื่อว่า ท่านเหล่านั้นจะปฏิบัติตนอยู่ในศีล227 ข้อและปฏิบัติธรรมตามทิศทางที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ เพราะความเชื่ออย่างนี้เขาจึงนำภัตตาหารมาให้เขาจึงเอาสิ่งของมาถวายเป็นสังฆทาน ถ้าเขาไม่เชื่อว่าคนผู้นั้นจะทำอย่างนี้เขาจะไม่ให้ ภัตตาหารมาฉันในแต่ละมื้อแต่ละมื้อ นี่คือสิทธิซึ่งมันมาพร้อมกับหน้าที่ดังนั้นเมื่อครองจีวรห่มเหลืองประกาศตนเป็นเพศบรรพชิตแล้วแต่ไม่เคยใส่ใจศึกษาพระธรรมทะลึ่งมาเรียน MBA มาเรียนทฤษฎี Diamond Model มาเรียน 7P ของ Porter Price Place Product Promotion People Process Physical Evidence ไอ้พวกบ้าๆบอๆอย่างนี้มันไม่ได้ช่วยให้ไปนิพพาน เมื่อมาเรียนวิชาเดรัจฉานพวกนี้ ตนเองก็ไม่มีทางได้ไปถึงนิพพาน แต่ทำไม เมื่อรู้ดีว่าไม่สนใจจะไปนิพพานสนใจเรียนของพอตเตอร์ ก็ควรจะสละเพศบรรพชิตเสียอย่าไปหลอกลวงชาวบ้านการกระทำอย่างนี้เรียกว่าการกล่าวคำเท็จ ผมก็สอบถามว่า มาเรียนอย่างนี้ทำไมหลายคนเนี่ยก็รู้สึกละอายจึงโกหกตอบมาทั้งที่ที่ห่มผ้าเหลือง อ๋อมาโยมเพื่อจะได้นำความรู้ไปเผยแพร่พุทธศาสนาท่านคงให้ได้ยินคำตอบอย่างนี้โดยตลอดพวกชาวบ้านตื้นๆเนี่ยฟังแล้วก็อนุโมทนาแต่ผมไม่ตื้นแบบนั้น ผมรู้ดีว่า ก่อนที่จะไปเผยแพร่พุทธศาสนาน่ะจะต้องรู้จักพุทธศาสนาก่อนใช่ไหมครับ และการรู้จักก็ต้องผ่านปริยัติและปฏิบัติมาเสมอ ท่านบอกว่า ท่านอยากจะช่วยคนตกน้ำไม่ให้จมน้ำตายแต่ตัวท่านว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ และยังทะลึ่งไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาเนี่ยบอกซื้อชูชีพมาทำไมไปซื้อ ห่วงยางมาทำไมเขาบอกโอ้เดี๋ยวจะช่วยเอาไว้ช่วยคนที่เขาตกน้ำพอถามกลับแล้วเองเอาว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า ยังไม่เป็นล่ะ ไม่เป็นแล้วจะช่วยเขาได้ยังไงรู้ไหมการช่วยคนตกน้ำเนี่ยเขาเข้ายังไง อยู่ๆไม่ได้เข้าไปก่อนนะเดี๋ยวมันก็ตะครุบเราและจมด้วยกัน ต้องเข้าข้างหลังของเขา แล้วก็ช่วยดึงเขาถอยออกมาไม่ฉะนั้นย้ายเขากอดเราได้ไม่งั้นคนตกน้ำมันตกใจครับมีอะไรมามันก็คว้าจับหัวเราได้มันก็จับหัวเรากดลงไปเพื่อหวังว่าจะตัวเองจะต้องลอยขึ้นไปตกลงตายทั้งคู่ ตัวอย่างนี้เห็นได้ชัดใช่ไหมครับ ช่วยคนตกน้ำต้องรู้ก่อนว่าช่วยยังไงตัวเองต้องว่ายน้ำเป็นก่อนอันดับหนึ่งอันดับสองต้องรู้ว่าช่วยคนตกน้ำต้องเข้าทางไหนต้องจับเขาอย่างไรต้องพยุงมาอย่างไรและเมื่อถึงชายฝั่งแล้วเนี่ยถ้าเขาหมดสติไปจะต้องผายปอดเขายังไงจะต้อง ปั๊มหัวใจเขายังไง กว่าจะรู้ทุกขั้นตอนอย่างนี้แล้วเนี่ยจึงสามารถไปช่วยเขาได้ ไม่ใช่ตัวเองก็ว่ายน้ำไม่เป็นไปซะบอกคนอื่นเขาว่าจะช่วย ซื้ออุปกรณ์มาช่วยคนตกน้ำเหมือนกันครับคนหนุ่มเหลืองที่มันตอบผมทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้มาเรียนทางด้านบริหารธุรกิจทางด้าน training ทางด้าน Human Resource Management บอกจะไปช่วยเผยแพร่พุทธศาสนาผมอยากจะขำเป็นภาษาอุซเบกิสถาน โธ่ตัวเองอ่ะยังไม่รู้เรื่องพุทธศาสนาเลย เรื่องศีลธรรมต่างๆยังไม่รู้เรื่องเลย แม้แต่ฉันภัตตาหารเพลยังไปนั่งโต๊ะเดียวกับเพื่อนรุ่นเดียวกันที่อยู่ในห้องเรียนเฮฮาสวนเสกันไปอาบัตินับไม่ถ้วน นี่ไงครับนรกไงครับกล่าวคำเท็จ ความหมายของคำเท็จมีองค์ประกอบก็คือว่า 1. เป็นเรื่องไม่จริง มาเรียน MBA เองต้องการจะ มาเติบโตทางโลก เองไม่คิดจะเอาไปช่วยเผยแพร่ศาสนาหรอกเพราะความรู้ทางศาสนาไม่มีดังนั้นอย่ามาโกหกไม่เชื่อไม่จริง 2. ตั้งใจพูดให้ผิดไปจากความเป็นจริงก็นี้จากกรณีตัวอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนี้ท่านคงเห็นได้ชัดแล้วว่า ตัวเองเนี่ยไม่มีความตั้งใจจะนำความรู้ไปเผยแพร่พระศาสนาเพราะตัวเองก็ไม่รู้จักพุทธศาสนาข้อ 3 กระทำการพูดให้ผิดไปจากความเป็นจริงและข้อ 4 เผยแพร่ข้อความเท็จนั้นให้ผู้อื่นได้รับทราบ องค์ประกอบอย่างนี้ก็จบแล้วครับไม่ผ่านศีลข้อ 4 แล้ว และตัวเองก็เป็นภิกษุด้วย อาบัติอีกต่างหากเจออีกเด้งหนึ่งเห็นไหมครับว่าความโง่ของผู้ที่มาบรรพชาโดยไม่มีศรัทธาและไม่มีการศึกษานั้นน่ะ มันก่อให้เกิด วิบากชั่วมากมายขนาดไหนครับ มีอยู่รูปหนึ่ง มาเรียนปริญญาเอกแก้ไขมาเรียนปริญญาโท ผมก็ถามคำถามนี้ก็ตอบแบบนั้นแหละครับผมถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่สนใจศึกษาพระธรรมพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมเลยแล้วมาเรียน MBA อย่างเนี้ย แล้วทำยังไงจะเอาไปใช้ทำไม เขาก็บอกว่าเพื่อเอาไปเผยแพร่ผมก็บอกว่าความรู้ท่านยังไม่มีเรื่องศาสนาเอาอะไรไปเผยแพร่ และในที่สุดก็สารภาพมาเองครับก็คือคล้ายว่าที่ตอบมานะโกหกเขาตอบว่า โยมพ่อบอกว่าให้เรียนจบด็อกเตอร์เสียก่อนแล้วค่อยลาสิกขาหมายถึงว่าตั้งใจจะโกหกชาวบ้านต่อไปจนกว่าตัวเองจะเรียนจบเพื่ออะไรครับ เราก็วิเคราะห์ง่ายๆเพื่อต้องการลาภสักการะต้องการเงินทองจากญาติโยม ที่เขาหลงเชื่อคำโกหกนี้ให้เขา ตักบาตรให้เขานำเงินทองมาอุดหนุนตัวเองจะได้เล่าเรียนเมื่อเรียนจบด็อกเตอร์แล้วก็ถีบหัวเรือทรง สามารถจะปีกกล้าขาแข็งแล้วไม่จำเป็นต้องโกหกชาวบ้านแล้วมันคิดอย่างนี้ไงครับและพ่อมันก็สอนมาอย่างนี้ เห็นไหมครับความชั่วสืบต่อความชั่ว ผมก็ไม่ได้บอกต่อว่าผมนึกในใจว่านรกแน่มือเอ้ยแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรครับก็ถามก็ไปแล้วก็หมดศรัทธาดังนั้นเวลาที่ผมสอนหนังสือเนี่ย พวกที่ห่มเหลืองมาเรียนในห้องเรียนผมเนี่ย ผมไม่ได้ปฏิบัติเขาเหมือนกับภิกษุหรอกครับผมปฏิบัติกับเขาเหมือนกับลูกศิษย์ทั่วๆไปเพราะเขาไม่ใช่ภิกษุ จิตของเขาไม่ใช่ จิตของเขาเนี่ย ไม่ใช่คนปกติด้วย เลวกว่าปกติเพราะ โกหกชาวบ้าน ก็เหมือนกับไอ้พวกที่อ้างศาสนามาหากินอย่างไอ้ธรรมชโยกับไอ้วัดชั่วของมันเนี่ยที่มันหลอกลวงผู้คนไปนับไม่ถ้วนเนี่ย หรือแม้แต่ใครต่อใครก็ตามเนี่ยที่ท่านนึกออกนะครับแม้แต่ยันตราที่ผมเล่าแล้วก็โกหกแอบอ้างพุทธศาสนาทั้งนั้นน่ะ ไอ้นั่นน่ะหนักกว่านี้แต่ไอ้ตัวเนี้ยก็เรียกว่าแอบอ้างเหมือนกันโกหกมดเท็จเหมือนกันแต่ไม่ถึงขนาดตั้งตัวเป็นหมอดูลงยันอะไรของมันแต่มันโกหกเขาว่ามันเป็นภิกษุ เพื่อหลอกล่อเขาให้นำสินทรัพย์สินต่างๆมาถวายให้นี่คือกล่าวคำเท็จ จะเรียกได้ว่าอาบัติก็คืออาบัติปาจิตตีแต่ ปาจิตตีหมายถึงว่าไม่สนใจศึกษาเล่าเรียนและตอบคำเฉยๆเท่านั้นเอง แต่ที่จริงมันผิดศีลสี่ด้วยผิดศีลข้อ4ก่อให้เกิดวิบากชั่วทันตาเห็นครับ วิบากชั่วเนี่ย เป็นผลที่ต้องได้รับอย่างแน่นอน และไม่ใช่แต่ภพถัดไปอาจจะเป็นเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วแต่แรงชั่วนั้นจะส่งเสริมขนาดไหน วิบากชั่ว อันเป็นผลมาจากโกหกมดเท็จ ปรากฏผลดังนี้ครับ จะทำให้ไปปฏิสนธิในนรกภูมิในเดรัจฉานภูมิในเปติ วิสยภูมิก็คือเป็นเปรต จะไปอยู่ภูมิไหนก็อยู่ที่ว่าความหนาความแรง ของคำโกหกมดเท็จนั้นน่ะมีความตั้งใจขนาดไหน และมีปริมาณขนาดไหน นอกจากนี้ ข้อที่4ก็คือว่าจะส่งผลให้เป็นผู้ที่มีวาจาไม่น่าเชื่อถือมีกลิ่นปากเหม็นก็อย่างพวกไอ้นักการเมืองปัจจุบันนี้ ตัวเองเทือก เถาเหล่ากอตระกูลต่ำก็ไปโกหกว่ามีคุณยายอยู่ในจวนของท่านเจ้าคุณ โกหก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 จนนับครั้งไม่ถ้วน ไม่ได้เคยเกณฑ์ทหารหนีทหารก็ยังปฏิเสธด้วยปากเปล่าก็นี่ก็โกหกชั่วช้าแล้วยังทำหลักฐานเท็จมาโกหกซ้ำไปอีกให้ความชั่วเนี่ยก็จะมีมากขึ้นใช่ไหมครับนั่นแหละครับ ข้อที่5ก็คือว่า หากได้กลับมาในมนุษยภูมิอีกซึ่งก็ไม่รู้ว่าอีกนานขนาดไหนก็มักจะถูกกล่าวหาถูกใส่ร้ายป้ายสีด้วยความเท็จอยู่เสมอ พวกที่เป็นแพะเป็นแพะทั้งหลายนั่นแหละครับ เป็นวิบากชั่ว อันเป็นผลมาจากการกล่าวคำเท็จโกหกในอดีตครับ ปัจจุบันเนี่ยถูกใส่ร้ายป้ายสีเป็นแพะติดคุกฟรีๆเนี่ย คนทั่วไปก็มองว่าอันนี้เขาน่าสงสารนะ แต่คนที่ศึกษาอภิธรรมรู้เรื่องกรรมและวิบากจะรู้ดีว่านั่นละวิบากชั่วที่เขาได้รับจากกรรมชั่วในอดีตซึ่งเป็นสิ่งที่เราเป็นปุถุชนไม่สามารถจะทราบได้ ยกเว้นพระอริยะเท่านั้นน่ะ ที่มีจุตูปปาตญาณท่านจะทราบได้ว่าทำไมไอ้นั่นเป็นอย่างนั้นทำไมไอ้นี่เป็นอย่างนี้ทำไมไอ้นั่นเกิดมาพิกลพิการปากแหว่งจมูกโหว่หรือว่าพิการตอนช่วงหลังจากที่ปฏิสนธิมาแล้วเช่นเกิดอุบัติเหตุ ขาใช้ไม่ได้ต้องโยกรถเข็นมากรุงเทพพวกนั้นเป็นวิบากชั่วทั้งนั้นครับ คนพุทธรู้ดีแต่คนทั่วไปไม่นับถือพุทธมันก็ไม่รู้ ท่านจำกรณีของเสี่ยเปรมชัยกับเสือดำได้ไหมล่ะครับเสี่ยเปรมชัย เข้าไปล่าเสือดำในป่า ตัวเองก็น้ำหนักเป็น100 กิโลลำบากยากแค้นนั่งขี้ในป่าเฉยๆก็นั่งไม่ได้เพราะนั่งยองไม่ได้ก็ต้องเอาเก้าอี้ไปขี้ ในป่า ผมพูดเพราะผมเห็นรูปเก้าอี้เนี่ยในภาพตอนที่เขาจับกลุ่มได้ผมรู้ทันทีว่าเก้าอี้เนี่ยเอาไว้ให้เสี่ยเปรมชัยขี้เพราะมันนั่งยองไม่ได้ เดินเหินก็อุยอายแต่ก็ยังมีอุตสาหะในทางชั่ว แบกปืนเข้าไป รอดักยิงเสือดำ พอเสือดำมาติดกับอาจจะมากินดินโป่งหรือแหล่งน้ำที่มันดักไว้ ก็ยิงเขาจนตายและเอาเนื้อเสือดำมากิน คนก็บอกว่าเสี่ยเปรมชัยทำผิดกฎหมายจะติดสินบนเจ้าหน้าที่ ไม่มีใคร ทราบเลยว่าไอ้เสือดำนั่นแหละ เลวร้ายกว่าเสี่ยเปรมชัยอีก ทำไมล่ะทำไมเสี่ยเปรมชัยต้องไปฆ่าเสือดำทำไมเสือดำต้องมาให้เสี่ยเปรมชัยฆ่าเพราะมันมีกรรมสัมพันธ์ต่อกัน ในอดีตเนี่ยมันโกรธแค้นกันมากี่ชาตินับอาศัยไข่ไม่ถ้วนเราไม่รู้ แต่มันต้องมีความโกรธแค้นกันอย่างหนัก เพียงแต่ว่าเสี่ยเปรมชัยนั้นมีวิบากดีมากกว่าจึงมาปฏิสนธิจนกลายเป็นมหาเศรษฐีส่วนไอ้วิบากไอ้เสือดำนั้นชั่วมากจึงมาปฏิสนธิเป็นเดรัจฉานแต่ก็ต้องมาเข็นฆ่ากันและในภพต่อไปถ้าหากยังไม่มีการอโหสิกรรมให้กันและกัน ไอ้เสือดำก็จะตามฆ่าเสี่ยเปรมชัยซึ่งในภพหน้าเสือดำจะเป็นสัตว์ชนิดไหนเราก็ไม่ทราบเปรมชัยจะไปปฏิสนธิเป็นสัตว์ประเภทใดในภูมิใดเราก็ไม่ทราบเพียงแต่เราทราบอย่างเดียวว่ามันจะต้องเข็นฆ่ากันอีก ถ้าหากไม่อโหสิกรรมให้กันและกัน เรื่องกรรมและวิบากเนี่ยเป็นเรื่องน่ากลัวมาก พุทธองค์สอนเรื่องวัฏฏะสาม กิเลสกรรมวิบาก ซึ่งคนไทยเกือบทั้งประเทศไม่รู้เรื่องเลย ผมจึงอยากจะมาเตือนและผมมองภิกษุที่มาลงทะเบียนเรียน DBA MBA อะไรเนี่ยด้วยความเวทนา สงสารเขา แต่ไม่รู้จะช่วยได้อย่างไร เพราะเขาไม่อาราธนาให้ผมไปสอนเขาในเรื่องนี้ และเหตุที่เขาไม่อาราธนา เพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังสะสมกรรมชั่วทุกขณะจิต เนื่องจากการโกหกมดเท็จญาติโยม หลอกลวงญาติโยมให้เอาทรัพย์สินเอาสังฆทานมาถวาย โดยหวังว่าตนเองเนี่ยจะศึกษาพระธรรม แต่ตนเองทรยศ ไม่สนใจพระธรรม มาสนใจฟิลิป พอตเตอร์ ไมเคิล คอตเลอร์ แล้วจะเหลือได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้ ผมเชื่อว่าไม่มีใครชี้ให้ท่านได้เห็นนักหรอกครับ ก็เลยอยากจะมา นำเสนอให้ท่านพิจารณา ท่านจะเห็นอย่างไรก็ตามแต่ใจของท่าน ผมหมดหน้าที่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ วันเสาร์นี้ที่ 10 กุมภาพันธ์ ผมจัด ทัวร์ยุทธศาสตร์สัญจร เราจะตามเสด็จ ทูลกระหม่อมเอียดน้อย และทูลกระหม่อมบริพัตรเพื่อศึกษา พระราชกรณียกิจและเหตุการณ์สำคัญ เพราะทั้งสองพระองค์มีส่วนเกี่ยวข้องยิ่งใหญ่ในการปฏิวัติ 2475 เราจะไปดูสถานที่จริง และผมจะทำการวิเคราะห์ให้เห็นในระดับยุทธศาสตร์ ซึ่งไม่มีที่ใด กระทำให้ผู้คนทั้งหลายได้เข้าใจแบบนี้ ทัวร์ครั้งนี้เต็มแล้วนะครับ ผมเพียงแต่บอกว่าเป้าหมายของการจัดทัวร์ยุทธศาสตร์สัญจรก็คือเพื่อการนี้ และในเดือนมีนาคม ผมจะตามรอย การเสียกรุงครั้งที่สองโดยการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์การรุกของฝ่ายอังวะ และยุทธศาสตร์การรับของฝ่ายอยุธยา ให้เห็นจุดแข็งจุดอ่อน และไปดูสถานที่จริง ปลายเดือน มีนาคม ท่านใดที่สนใจก็แจ้งขอรายละเอียดมาได้นะครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ